สวัสดีครับแฟนๆครับ สมบัติแชนแนลครับ วันนี้ มาส่องเลขเด็ดครับ ส่องเลขเด็ดจากคาราบาวให้เลขเด็ดครับ เห็นจะๆครับ วันที่ 16 ตุลานี้ครับ งวด 16 ตุลาครับ ดูเลขชัดๆครับ เห็นแล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ เห็นแล้วครับ เห็นยังครับแฟนๆครับ ว่า แฟนๆครับ สมบัติเอามาฝากครับ วันที่ 1 อ๋อ ไม่ใช่ครับ ที่ 16 ตุลานี้ครับ เน้นๆครับ สองโตครับ ไม่ต้องกลับครับ วันที่ 16 ตุลาครับ เลขเด็ดจากคาราบาวให้ครับ แม่นไม่แม่นพิสูจน์ได้ครับ วันที่ 16 ตุลานี้ครับ ขอบคุณครับ